สวัสดีครับมาพบกับผมชัยชาญก้าวมงคลนะครับกันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปของชาวราศีสิงห์นะครับประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับได้เวลาดิเตพลังลบนะครับใส่พลังบวกกันแล้วนะครับกับผมเช่นเคยนะครับ ดาวที่มีผลนะครับต่อชาวราศีสิงห์เยอะๆนะครับช่วงนี้ก็คือดาวเสาร์นะครับ ซึ่งนะครับมาอยู่ในภพอรินะครับเป็นเกษตรนะครับ และอีกดวงนะครับก็คือดาวอังคารนะครับซึ่งอยู่ในภพสุภะนะครับเป็นเกษตรเช่นกันนะครับสองดาวดวงนี้นะครับทำมุมตั้งฉากกันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาดูกันเลยครับ ผลที่จะเกิดขึ้นนะครับก็คือการที่อรินะครับแต่ว่าเป็นเกษตรแสดงว่าดาวเสาร์นะครับสร้างปัญหานะครับให้กับคนราศีสิงห์นะครับ ปัญหาเนี่ยสามารถแก้ไขได้ไหมสามารถแก้ไขได้นะครับ แก้ไขได้โดยนะครับใช้สตินะครับ นะครับใช้สติคิดนะครับใช้ความคิด นะครับ ความคิดบวกนะครับในการแก้ปัญหาอันนั้นนะครับแล้วปฏิวัติปฏิรูปนะครับปัญหานั้นนะครับเพื่อให้มันเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นนะครับเพื่อให้ไปต่อได้นะครับไปสู่ความยั่งยืนของคุณนั่นเองนะครับสิ่งที่คุณต้องแก้ไขนะอาจจะเป็นครอบครัวของคุณนะครับหรือองค์กรบริษัทของคุณนะครับที่คุณต้องรู้ว่า ตัวคุณนั้นครับหรือบริษัทของคุณนะมีปัญหาตรงไหนมีหนี้สินตรงไหนนะครับต้องทำอย่างไรนะครับเพื่อให้อยู่ได้อย่างยั่งยืนต่อไปในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ความสำคัญมันอยู่ที่ว่านะครับหากคุณวินิจฉัยนะครับรู้ถึงจุดแข็งจุดอ่อนนะครับ อุปสรรคจริงๆนะครับของตัวคุณนะครับ ว่ามันคืออะไรกันแน่ที่ขัดขวางนะครับความ รุ่งเรืองนะครับทำให้ทุกอย่างมันไม่มันไม่ก้าวหน้าอย่างที่คิดนะครับหนี้สินรุงรังหรือว่า ปัญหาที่แก้ไม่ตกอย่างเงี้ยคุณจะทำยังไงนะครับแต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าเมื่อคุณรู้ข้อเสียนะครับข้อด้อยตรงไหนแล้วแล้วคุณค่อยๆแก้ทีละจุดปรับเปลี่ยนทีละจุดทีละจุดไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวปัญหาเหล่านั้นมันก็หมดไปเองนะครับแล้วคุณก็จะ ก้าวหน้าได้อย่างที่ต้องการครับแต่ต้องใช้ความอดทนสักหน่อยนะครับ แล้วเรื่องความรักของชาวราศีสิงห์ล่ะดีหรือไม่ดีนะครับมาดูกันครับ ดาวราหูนะครับสำหรับคนราศีสิงห์นะครับก็คือตัวแทนของภพปัตตนินะครับตอนนี้มาอยู่ใน ราศีกัมมะนะครับเป็นนิจนะครับ ระวังนะครับความรักจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งนะครับเพราะอารมณ์ฉุนเฉียวเกินเหตุนะครับโมโหเกินไปนั่นเองนะครับ ฉะนั้นนะครับควรที่จะนะครับ เบาๆนะครับเบาๆ อย่าเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่นะครับ อย่าเอาการจับผิดนะครับจนเกินพอดีนะครับทำให้อีกฝ่ายอึดอัดนะครับมาเป็นข้ออ้าง ในการพูดคุยนะครับนั่นแหละครับจะทำให้ความรัก มีปัญหาได้โดยง่ายนะครับ สิ่งที่คุณต้องระวังเป็นพิเศษก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะครับ ผู้สูงอายุนะครับ ระวังการเจ็บป่วยนะครับ โดยเฉพาะ จากการลื่นล้มนะครับ ฉะนั้นนะครับ คุณก็ต้อง ดูแลท่านดีๆนะครับ ป้องกันได้ก็ต้องป้องกันนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดเหตุร้ายนะครับ อันนำไปสู่ความยากลำบากในอนาคตนั่นเองนะครับ สิ่งที่คุณต้องเผชิญนะครับ ในช่วงนี้นะครับ คุณจะต้องเจอกับภาวะที่เรียกว่านะครับ เป้าหมายนะครับที่คุณต้องการนะครับ อย่างเช่นว่าคุณต้องการเริ่มอะไรบางอย่างนะครับ แต่การที่จะเริ่มนั้นนะครับ ดูมันเหมือนว่า ช่องทางมันตีบตันเหลือเกินนะครับ ดูเหมือนโอกาสยังไม่เปิดใช่ครับ เพราะว่าคุณอาจจะยังศึกษารายละเอียดไม่พอนะครับ คอนเทนต์ต่างๆนะครับ หรือความคิดต่างๆของคุณมันยังไม่ถึงนะครับ ที่จะเปิดได้นะครับ ฉะนั้นนะครับ คุณก็คงต้องใจเย็นๆนะครับ และกลับมาจุดเริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะครับ ฟ้ายังไม่เปิดนะครับ ใจเย็นๆรอก่อนนะครับ ส่วนเรื่องของภาวะจิตใจนะครับ ในช่วงนี้นะครับสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับ ที่คุณต้องมีนะครับ ถึงจะ รุ่งเรือง รุ่งเรืองและรุ่งเรืองนะครับ คุณต้องมีจิตใจที่รวดเร็ว ว่องไวนะครับ เป็นผู้นำแบบว่องไว ว่องไว ว่องไวเด็ดเดี่ยวนะครับ ถึงจะสำเร็จและนำพาความรุ่งเรืองมาสู่ตัวคุณได้นะครับ แต่ความไวอันนั้นนะครับ คุณต้องวิเคราะห์อย่างละเอียดนะครับ ถึงข้อด้อยข้อเสีย ให้เป็นระบบนะครับ แล้วคุณจะ ฝ่ามันไปได้อย่างสำเร็จนั่นเอง